ความยากของวันนี้นะ มุมไม่เยอะ คนเยอะทำให้เราอะทำงานยากไม่ค่อยมีมุมถ่าย แต่เราก็ต้องทำมีตังค์ไง
อ๋อ เพราะ <laughs> จะแดกแล้ว
ไม่มีจะแดกก็นอนหมอนแตกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ไอแป๊ก Channel ฟังมันลองหูจนต่อไปดูช่องไอแป๊ก Channel
ถึงแล้ว location ที่ถ่ายรายการวันนี้ครับ ร้านดีโอสกูแต่เรายังไม่ได้เข้าไป เราจะไปกินข้าวกันก่อน เขาให้มากินข้าวตรงนี้ ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ดูเมนูก่อน เมนูก็มีเย็นตาโฟฟ้าผ่าเย็นตาโฟต้มยำเย็นตาโฟแห้งเกาเหลาซี่โครงหมูเยอะ มาแล้วนี่ที่ผมสั่งเย็นตาโฟต้มยำเกาเหลานะกินคู่กับข้าวสวย น่ากินว่ะ อร่อย ท่านแน่ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว นี่ชื่อน้องไปครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้านดีโอสกูบรรยากาศร้านก็โอเคนะ สไตล์ colonial Portuguese นี่มันก็ไปกำลังถ่ายอยู่นะ ถ่าย insert ต้นไม้ร้านเขาตั้งกว้างไม่ถ่ายหาถ่ายต้นไม้ จังหวะว่างๆเราก็หาอะไรทำไปเนี่ยมึงบอกกูโสดไง เป็นญาติกันปากทำไมปิดปากทำไม
เขิน
เขิน
กาแฟดีกาแฟดี
เยี่ยมเลยอ่ะ
เหม็นแปลกๆนะกาแฟ
ลืมแปรงฟันมาวันนี้
นี่กินหรือถุย
กินปากมันกินตีนนะกูอ่ะไปดีกว่า
นี่ทำอะไรครับเนี่ยดูตั้งใจมากนะครับ
เอาทำงานนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้คืออะไรครับนี่คืออะไร
กาแฟ cold brew ไงเคยกินบ้าง
อันนี้สาระ
จริงๆสกัดเย็นนี่สกัดเย็น
อ๋อนี่เขาใช้เมล็ดกาแฟจากไหนอะไรยังไงครับ
อ่านสิสัตว์อ่านเป็นไหม เหี้ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ทำงานได้ทำงานไม่ได้เล่นอะเรา
ไงเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มถ่ายคิวแรกแล้วนะนี่เรามองไว้มุมนี้แพนเรามาเจอพี่จ้ำ Colour Peach ใช่ไหมล่ะรายการของเราอ่ะต่อให้เจอดารานะแต่เราจะไม่เข้าไปคุยกับเขา
ทำไมอ่ะ
ว่ามันรบกวนเวลางานเขาตอนเขาพักก็รบกวนเวลาพักเขาจะให้ติดแบบไกลๆความยากของวันนี้นะมุมไม่เยอะคนเยอะทำให้เราอ่ะทำงานยากไม่ค่อยมีมุมถ่ายแต่เราก็ต้องทำมีตังค์ไง
เพราะ <laughs> จะแดกแล้ว
ไม่มีจะแดกก็นอนหมอนแตกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย แล้วก็พี่ก็เล่นมุกต่อ
พี่ก็ ครับ
5 4 3
โอ้โหวันนี้อากาศช่างดีดีหมอกนี่ลงหนาบึกบากเลยดูดิ
ใช่หมอกครับพี่
มาดูสินี่ไง
ทรงนี้บอกว่าแม่ง PM 8.9
2.5
กว่าจะได้ภาพสวยๆต้องดูท่ามันก่อนดูท่ามัน เหมือนคนเล่นดัมเบลตลอดเวลาดูโอ้โห งัดงัดงัด งัดเก่ง
เข้าสู่วงการเพลงได้ยังไง
มาแล้วพี่จ้ำเมื่อกี้กำลังบีฟอยู่ บีฟสคริปต์อยู่โดยพี่วุฒิจะเรียกว่าโปรดิวเซอร์ก็ไม่ถูก Executive Double Super Boss
เราไปมา
เพิ่งเคยเห็นหน้าพี่เขาเหมือนกันนะเคยฟังแต่เพลง
นี่ก็คือเวอร์ชัน
เพลงอะไรนะ
หมอกหมอก
หมอกหมอกแล้วเราทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถ่ายรอถ่าย
โอเคโอเค
5 4 3 2
จ้ำเนี่ยเขาเป็นเด็กตจวที่ย่อมาจากตำรวจชายแดน
เฮ้ยไม่ใช่ ตำจวด
นั่นมันตชด
ตอนนี้เป็นคิวแบบทำกาแฟ ไม่รู้ว่าโคบิงโคบูโคบิวอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวติ้มหลายขั้นตอนอ่ะจะเปิดเพลง
อ๋อ แข่งกัน
ได้
ใช่
ครับ น่าจะเป็นแชมป์ที่แพงที่สุดในประเทศไทย
ครับหายบ่อยไหมครับพี่
หายก็พวกเดียวกันนี่แหละครับ
เราอีกแล้วนะ
เฮ้ยมันก็ต้องมีติดไม้ติดมือบ้าง เนี่ยช่วงสำคัญโชว์นี่กำลังซ้อมอยู่
คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์ช่องตัวเองดูเก็บตังค์เลย ว้ายโดนเก็บตังค์ว้าย ปกติที่เห็นในรายการอ่ะคือ take เดียวใช่ไหมแต่เราอ่ะถ่าย2 take แล้วไปรวมภาพกันตัดเองด้วย เป็นไง 5 4 3
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองงานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวรู้ว่าหมอกอะไรหนึ่งที่ไม่ใช่หน้า
และอยากให้ติดตามกันนะครับ รายการตั้งวงแล้วก็ฝาก channel อันนี้ด้วยไม่รู้มันจะไปโผล่ตรงไหน คือตอนนี้ตอนถ่ายยังไม่รู้แต่คุณผู้ชมมันจะได้รู้แหละ
แป๊ก Channel ฟังให้มันหลอนหูจนต้องไปดูช่อง i-pack Channel i-pack Channel ฟังให้มันหลอนหูจนต้องไปดูช่อง i-pack Channel i-pack Channel.